โอเคต้องกราบสวัสดีพี่พ้องน้องเพื่อนชาวเหวนกับเหลงทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย วันนี้บรรยากาศในการเปิดคลิปนี่น่าจะรู้นะฮะว่าเราตอนนี้อยู่ที่ไหนเอ่ยสถานที่วันนี้เรามาแถวบริเวณแถวเกาะแก้วนะเพื่อนๆตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านบังหลงท่อซิ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูภายในร้านว่าเขารับทำอะไรกันมั่งและที่เด็ดๆคือเรื่องท่อไอเสียเดี๋ยวไปถามบังหลงกันว่าช่วงนี้โปรโมชั่นอะไรมั่งนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนที่รับชมคลิปผมตรงนี้เดี๋ยวอาจจะมีส่วนลดด้วยนะครับผมก่อนที่จะไปเหวนกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันครับผมไป insert สวยๆมา โอเคเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้บังหลงพาไปดูภายในร้านหน่อยว่าที่ร้านมีการทำอะไรแล้วมีอุปกรณ์มีของอะไรยังไงมั่งนะครับบังหลงพาไปเที่ยวในร้านหน่อย
เดี๋ยวพามาดูท่อนะครับท่อที่ว่าเป็นจุดขายเลยครับผม
ครับผมไป
เป็นจุดขายของทางร้านเลยครับผมก็เป็นตัวปลายท่อซิ่งนะครับ
ครับ
มีทั้งมีรูปหลายรูปทรงนะครับ
ครับผม
แบรนด์ก็เป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับ
นี่นะ BLT Exhaust นะครับ
ใช่ครับ
ของบังหลงเองเลยนะเพื่อนๆอันนี้ราคายังไงเอ่ยบังหลง
ราคาก็อยู่เริ่มต้นประมาณ 2,000 บาทครับผม
ราคาไม่แรง
เริ่มต้นเลยครับใบสั้นนะครับ
ใช่
ถึง 3,000 4,000 ก็มีครับมีหลายราคา
มีหลายราคานะ
มีทั้งปากตรงปากโค้งปากเฉียงนะครับมีครบหมดมีปากคาร์บอนเลยมีครบหมดครับ
ครบเลยนะ
ครับผม
แสดงว่าตรงนี้ก็ขายดีบางตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ขายดีครับผมตัวนี้ขายดีวัยรุ่นชอบ แต่ถ้าเป็นคนมีอายุหน่อยก็ใบยาวหน่อย
ใบยาวนะ
แต่นุ่มๆหน่อย
โอเคบังหลงแล้วตรงอีกตู้นึงอ่ะซ้ายมือครับ
ตู้ตัวนี้เหรอตัวนี้ก็เป็นปากแสะปาก
ครับ
ท่อนะครับ สีสันสวยงามนะครับสำหรับคนที่ว่าไม่ชอบเสียงชอบความสวยงามอย่างเดียว
อ่าฮะ
ครับมีหลายทรงหลายแบรนด์ให้เลือกนะครับ
ครับคือเราจัดได้หมดถ้าพูดถึงนะ
ได้หมดตามสั่งครับผม
เป็นแรงกว่าอาหารข้าวราดแกงอีกเนี่ย
ใช่ตามสั่งได้เลยแล้วก็
จัดได้หมด
ตัวนี้ก็เป็นชุดกล่องเพิ่มความแรง ECU นะครับผม
นี่
ตัวนี้ชุดนี้ก็เป็น ECU Shop นะครับช่วงนี้ก็ ตัวนี้ก็ราคา10,000 กว่าบาทครับผม
ครับช่วงโปรโมชั่นอยู่หรือเปล่าบางช่วงนี้
มันโปรโมชั่นมันไม่มีโปรโมชั่นแล้วครับตอนนี้มันออกมานานแล้ว
อ๋อ ออกมานานแล้วนะครับ
ครับผม ECU Data Tech ครับสนใจติดต่อได้
ใช่บังหลงท่อซิ่งแถวเกาะแก้วนะเพื่อนๆ
ครับผม Data Tech ก็มีครับผม
นี่มีครบมีครบ
มีครบผม มีครบครับ
ปรับจูนเลยได้หมดเลยนะ
ปรับจูนเลยได้ครับเฉพาะรถเบนซินนะครับผม
ครับพวกเบนซินนี่ก็จัดได้เลยนะ
เบนซินคือรับจบให้ได้หมดเลยครับผม4 สูบ 2 สูบ 3 สูบครับผม3 4 สูบได้หมด
ได้หมด แล้วตรงฝั่งนี้บังหลงเชลนี้ฮะ
ตรงฝั่งนี้ก็เป็นพวก header นะครับผมพวก header แจ๊สนะครับผม สวิฟยาริสอะไรพวกนี้ครับสำหรับขาซิ่งครับผม
มีทุกรูปแบบทุกสไตล์เลยนะบังหลงนะ
ครับใช่แล้วก็ ลูกค้าที่ว่าอยากจะเปลี่ยนท่อ cat เดิมกับท่อ header ซิ่งก็เปลี่ยนกันได้เลยครับผมไม่มีค่าใช้จ่าย
เปลี่ยน อ๋อไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหม
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับเปลี่ยนกันได้เลยสำหรับแจ๊สซิตี้ยาริสซีวิกนางฟ้าซีวิก FB FD ได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยนะ
ครับผม
บังหลงแล้วถ้วยรางวัลนี่ได้อะไรยังไงมั่งอะฮะ
ช่วงรางวัลนี้ตอนแข่งรถ พวก 1,500 1,200 NA ครับผม
อ๋อ
ก็แข่งตามสุราษฎร์บ้างนครบ้างนะครับ
ที่หาดใหญ่เลยก็ไปไหมบัง
ไปหมดเลยครับผม
นี่ถ้วยรางวัลอันนี้แค่เล็กๆน้อยๆนะที่มาโชว์นี้
ครับผมไปมาหมดก็อันนี้แค่ส่วนหนึ่งครับผม
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ขยายร้านใหม่แล้วก็ทิ้งไปบ้างอะไรบ้าง
ใช่ใช่
ครับผมมันเก่าไปตามกาลเวลาครับผม
ถูกโอเคเชลตรงนี้หมดมีอีกไหมบังหลงพาผมไปดูหน่อย
ดูก็เป็นท่อหน้าเพลาครับผม
ไป
ท่อหน้าเพลานี้มาปั๊บ 1.9 นะครับผม
นี่
1.9 เลขฟรีไปได้เลยครับผมไม่มีเงื่อนไขครับ
ครับ จัดได้เลยนะ
ตรงรุ่นครับผม พวกคอท่อโปรเกเตอร์ก็เดินน้ำเส้นนี่เดินไม่หมดแล้วครับผม
ครับ
มาถึงปั๊บจับเปลี่ยนได้เลยครับ
คือว่าไม่ต้องเสียเวลาเลยนะ
ไม่เสียเวลาครับผม
แต่ขึ้นสดเราก็ขึ้นได้
ได้หมดเลยครับขอแค่อย่ารีบอย่างเดียว
ใช่ต้องเข้าใจด้วยว่างานแบบนี้มันละเอียดนะบังหลงนะ
ใช่ใช่งานมันละเอียดงานฝีมือครับผม
เดี๋ยวพอรีบงานไม่สวยว่าเราอีก
รีบงานไม่สวยแล้วก็เราก็เสียหาย
ใช่เดี๋ยวคอมเพลนเราอีก
ใช่
แต่คุณลูกค้าต้องรอนะลูก
ลูก รอครับผมรอถ้ารีบเชิญที่อื่นก่อนครับ
ใช่ครับเราไม่ได้ว่าอะไรนะ
ไม่ได้ว่าเราเล่นตัวนะ
ใช่แต่คืองานมันต้องแบบให้เราเรื่อยๆด้วยนะ
ใช่ครับเราเรื่อยๆให้เวลาช่างหน่อย
ใช่ก็บังหลงแต่ว่าเครื่องมืออุปกรณ์อะไรต่างๆพร้อมนะ
ทุกอย่างก็พร้อมครับผมก็ ไว้สำหรับอัดบีบแป๊บครับผม
ครับ
บางบานทั้งหุบได้หมดครับผม
แล้วนี่ตู้อาร์กอนใช่ไหมบัง
ตัวอาร์กอนก็ตอนนี้ทำกันนี้อยู่ครับไม่ได้เป็นระเบียบหน่อย
ใช่ครับ ช่วงเรามาถ่ายก็งานยุ่งๆอยู่
ใช่งานยุ่งมากเลยครับ
ได้ถ่ายก็ถือว่าโอเคนะบังหลงนะ
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้เครื่องมือไม่ต้องห่วงมาตรฐานบังละเชลนี้อะบัง
เชลนี้ก็เป็นพวกพักกลางนะครับแคปซูล พวกแคปซูลนะครับสำหรับรถที่ว่าผ่าแคปออกนะครับตัวนี้ช่วยได้ครับ
นี่ ช่วยได้เลยนะครับ
ช่วยได้เลยครับตัวเป็นแคปซูลตัวสั้น
นี่ ครับ
ครับผมแล้วก็ตัวนี้สำหรับพักกลางของรถเครื่อง1,500 1,200ครับผม
นี่
สำหรับเกียร์ออโต้ครับผมใส่แล้วดีแน่นอนครับ
ครับรับประกันโดยบังหลงนะครับ
รับประกันครับผม
ใช่ ยังครบนะเพื่อนๆอันนี้แค่บางส่วนนะครับ นี่เพื่อนๆนี่เดี๋ยวนายช่างเราจะเชื่อมให้ดูนะครับผมตอนนี้ตั้งหน้าตู้เท่าไหร่ครับ
146ครับพี่
นี่ หน้าตู้นะเพื่อนๆ146เราอาร์กอนนะครับเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ100 กว่าเกือบ200ครับ
นี่ประมาณนี้นะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับสนใจท่ออะไรต่างๆนะครับบังหลงท่อซิ่งแถวเกาะแก้วนะครับผม งานเนี้ยบๆไปเลยนะครับ ก็คันนี้ก็ใส่นี่มาด้า3คันนี้นะครับที่กำลังขึ้นลิฟต์อยู่เลยนะครับเสียงหล่อๆไปเลยคันนี้ก็แบบเงียบๆลั่นๆหน่อยๆนี่ขั้นตอนกว่าจะได้สักหนึ่งใบนะครับ ราคาไม่จำเป็นก็ไม่ต้องต่อรองมากก็ได้นะฮะ แต่ก็มีการลดการอะไรอยู่นะฮะช่วงนี้นะครับกว่าจะได้มันไม่ใช่ง่ายนี่ ดูสิ ไม่ใช่จะเหมือนผู้หญิงไปถึงชี้หน้าตู้แล้วเอาคนนี้ได้เลย มันไม่ใช่ ตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยนะเพื่อนๆสแตนเลสกับเหล็กนะครับถ้าสแตนเลสกับสแตนเลสนี้โอ้ยสวยน่าดูเลยเป็นเกล็ดเลยครับ เกล็ดปลาฉลามเกล็ดปลานิลเกล็ดอะไรเกล็ดได้หมดเลย เกล็ด ไอ้สับเต็มที่เลยนี่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่โอ้โหน่าจะดุดันน่าดูเลยปั๊บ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 เลย เดี๋ยวเราไปดูตอนงานเสร็จพร้อมๆกันนะครับลูกๆทั้งหลายนี่ เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยครับพี่
แจมแล้วชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อฟิล์มครับ
อะไรนะครับ
ชื่อฟิล์มครับ
นี่งานเนี้ยบๆเสร็จไปแล้วนะครับของ Mazda 3นี่กับเจ้าคันนี้นะครับผม แต่คันนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับกำลังทำกำลังเซ็ตอยู่นะ โอเคเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปดูเครื่องเรือกันหน่อยบังหลงก็รับทำด้วยนะเนี่ยโอ้ยทำทุกอย่างเลยโอ้ยผู้หญิงเดินผ่านโอ้ยน่ารักมากโอ้โห โอ้โห โอเคบังหลงไหน
ครับผม
เขามาทำอะไรเอ่ยกันนี่
ตอนนี้ก็มาเดินระบบท่อไอเสียใหม่ครับ
นี่ ไปบังหลงพาไปดูหน่อย
ก็จะประมาณนี้ครับ
ครับ ลอง
ก็จะประมาณนี้ครับผม
ตั้งท่าหน่อยดิ
ประมาณนี้ ครับ
นี่ประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่ทรงประมาณนี้
ใช้สแตนเลสนิ้ว6
ครับ
1.6แล้วก็ปลายก็ยาวไปครับผมแล้วแต่เจ้าของว่าจะเอายาวขนาดไหน
เราก็จัดให้ได้
จัดให้ได้หมดเลยครับ
ครับแล้วงานแบบนี้กี่วันเสร็จอะบัง
เดี๋ยวตอนเย็นก็เสร็จครับนิดเดียวนิดหน่อย
อ๋อ
ครับผมแล้วเดี๋ยวโชว์รอยเชื่อมไปด้วย
ได้งานขึ้นสดงานขึ้นสดนะ
ครับผม งานขึ้นสดครับผม
ตอนนี้ทำอะไรอยู่นะบัง
ตอนนี้บานแป๊บครับผม บานจากนิ้ว6เป็น2นิ้วครับ
นี่ เครื่องมือเราคุณภาพอยู่แล้วมีครบ ไม่ใช่ง่ายนะครับกว่าจะได้นะเพื่อนๆดูสิรู้ๆวันนี้ลงมือเองเลยบังหลงงานเยอะต้องจัด นี่นะเพื่อนๆเป๊ะเลย
นิ้ว 6บาน2นิ้ว
ครับ
นะครับเชื่อมแบบว่าเป็นแนวนะครับเดี๋
ได้เลย
ยวมาชมตอนหลัง
โอเค วันนี้โอกาสดีมากเลยนะเพื่อนๆตอนนี้บังหลงก็เชื่อมเองเลยเนี่ย ตอนนี้กำลัง mark จุด mark อะไรอยู่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูว่างานจะออกมาเป็นรูปแบบแบบไหนนะ รับชมไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเคบังหลงภายในร้านที่พาผมไปดูก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็มีประมาณนี้ครับผม
ทางร้านหลักๆนี้รับทำเป็นอะไรครับ
ทางร้านหลักๆก็รับเป็นทำท่อซิ่ง
ครับ
นะครับพวกรถเบนซินดีเซลครับผม
อ่าฮะ
เดินเล
ครับ
แล้วก็ผม header อะไรพวกนี้ครับร้านก็แบบร้านท่อเสียทั่วไปครับแต่ว่าเราเน้น ของเราเน้นซิ่งหน่อย
เน้นซิ่งนะ
ครับผม
ขึ้นสดอะไรก็มีนะ
ขึ้นสดมีครบครับผม
โอเคบังหลงฝากร้านหน่อยครับผม
ร้านก็บังหลงท่อซิ่งนะครับผมอยู่จังหวัดภูเก็ต
ครับ
นะครับใครที่ว่าอยากจะติดต่อนะครับก็ติดต่อได้ทางเฟซบุ๊ก
ครับ
บังหลงท่อซิ่งภูเก็ตครับผม
นี่เดี๋ยวเด้งให้ตรงนี้นะเพื่อนๆ
แล้วก็เบอร์โทรก็ 963649391
บังหลงวันนี้ขอบคุณมากครับที่พามาเที่ยวภายในร้านนะครับผม
ครับผม
โอเคไปกันแล้วครับผมเพื่อนๆไปแล้วบ๊ายบายจุ๊กรูโอเคเพื่อนๆวันนี้เป็นไงบ้างครับภายในร้านของบังหลงท่อซิ่งนะเพื่อนๆนี่สนใจอะไรต่างๆเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ลิงก์เอาไว้ให้นะครับเข้าไปติดต่อได้นะครับแต่
ครับขอบคุณครับผม
การที่จะมาเข้ามาภายในร้านนะครับ ควรโทรมาดูคิวก่อนนะครับ เพราะช่วงนี้รถก็แน่นมากนะเพื่อนๆ สนใจอะไรต่างๆ เข้ามาปรึกษาได้นะครับ ไม่เสียตังค์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้ามาดูของภายในร้านก่อนได้เลยนะจ๊ะ มีแบรนด์ของบังหลงเองนะครับ หรือว่าจะเอาแบรนด์อื่นก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ สถานที่ของเรานะครับ ร้านบังหลงท่อซิ่งนะฮะ โอเค เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเรา และผมลงคลิปเพื่อนๆจะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผม แล้วก็ฝากเฟซบุ๊กส่วนตัวของผมด้วยนะครับ ปรัชญา สุวรรณะ แล้วก็แฟนเพจเฟซบุ๊ก Take Over Design For Me กันด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง อีกช่องทางหนึ่งก็ใน TikTok นะครับผม @leng1202 นะฮะ เข้าไปด้วยนะครับ TikTok เพิ่งเล่น เพิ่งเล่น เห่อหน่อย เห่อหน่อย โอเค วันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ แล้วสัปดาห์หน้าผมจะไปถ่ายที่ไหนอะไรยังไง อย่าลืมติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ลาไปก่อนลูกๆทั้งหลาย บ๊ายบาย